สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
Sincerità, adesso è tutto così semplice, con te che sei l'unico complice di questa storia magica. Sincerità, un elemento imprescindibile per una relazione stabile che punti all'eternità. Adesso è un rapporto
Bonjour Here we go ในวันนี้เป้ยังคงอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสครับ ด้านหลังของเป้คือหอไอเฟล สัญลักษณ์ของฝรั่งเศสของปารีสครับ ไม่ว่าใครก็ตามมาที่ปารีสแล้วต้องมาถ่ายรูปคู่กับหอไอเฟล ไม่ใช่เพียงแค่หอไอเฟลเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ มีอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจในปารีส คุณผู้ชมครับ ตามเป้ไปเลยนะครับ Here we go
E lasciarsi ogni due settimane, bugie per non farmi soffrire, ma a volte era meglio morire. Sincerità, adesso è tutto così
หอไอเฟลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไปเสร็จเอาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ครับ เหตุผลที่ต้องสร้างหอไอเฟลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของงาน World Expo ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า สถาปนิกและวิศวกรผู้ออกแบบคือมิสเยอร์กุสตาฟไอเฟล ฉะนั้นครับเพื่อเป็นเกียรติก็เลยใช้ชื่อของท่านมาตั้งเป็นชื่อของหอไอเฟลครับ ในแรกๆหอไอเฟลสร้างเสร็จเนี่ยนะครับ ชาวปารีเซียนแอนตี้และไม่ชอบครับนะเหมือนกับว่ามีแท่งเหล็กมาตั้งอยู่ใจกลางกรุงปารีส แต่กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้หอไอเฟลเป็นสัญลักษณ์ของปารีส สัญลักษณ์ของฝรั่งเศสไปโดยปริยาย ซึ่งใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับหอไอเฟลครับ
Tu a volte ritorni bambino, ti stringo e ti tengo vicino. Sincerità, scoprire tutti i lati deboli, avere sogni come stimoli, puntando all'eternità.
Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour
ตอนนี้เป้ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนนายร้อยทหารบกฝรั่งเศสครับ อดีตจอมจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตท่านก็เรียนจบจากที่นี่เหมือนกัน
Pleurera. Oui, j'ai pleuré, mais ce jour-là, non, je ne pleurerai pas, non, je ne pleurerai pas. Je dirai c'est bien fait pour toi, je dirai ça t'apprendra, je dirai ça t'apprendra. Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, ça te jouera un mauvais tour. Laisse tomber.
มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป้อยู่บริเวณด้านหน้าของวิหารอินวาดิส วิหารหลังนี้เป็นที่ฝังพระศพขององค์จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสพระองค์หนึ่งครับ จักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ต
ในบริเวณอินวาดิสก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจมาเยี่ยมชม เพราะความสวยงามของวิหารอินวาดิส ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม บริเวณวิหารที่ถูกรังสรรค์ด้วยผู้ออกแบบที่มีฝีมือ และยังมีมุมพักผ่อนสบายๆ ท่ามกลางสวนดอกไม้นานาชนิดที่สวยสดงดงามจริงๆเลยล่ะค่ะ
นโปเลียนเกิดที่เกาะคอร์ซิกาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า หลังจากนั้นแล้วครับอายุ เก้า ขวบ นโปเลียนได้ย้ายเข้ามาเรียนหนังสือที่ปารีส แล้วก็จบวิชาการทหาร จนกระทั่งได้ดิบได้ดีครับ เป็นถึงแม่ทัพใหญ่ของฝรั่งเศส และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นโปเลียนได้ช่วยก่อการปฏิวัติจนกระทั่งสำเร็จครับ แล้วก็หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นโปเลียนได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นองค์จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งพระองค์ท่านได้สร้างคุณงามความดีมากมายให้กับประเทศฝรั่งเศส จนกระทั่งพระองค์ท่านเนี่ยแพ้สงครามครั้งสุดท้าย เป็นสงครามวอเตอร์ลูพ่ายแพ้ต่อกองทัพอังกฤษและรัสเซีย พระองค์ท่านได้ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะเซนต์เฮเลนาจนกระทั่งเสียชีวิตที่เกาะเซนต์เฮเลนา หลังจากนั้นชาวปารีส คนฝรั่งเศส ได้อัญเชิญพระศพของท่านมาฝังไว้ที่นี่ครับ อย่างสมพระเกียรติ
Vou contar com a minha nota como eu gosto de você. E quem quer todas as notas.
วิหาร ยอดโดมทองอินวาลิสหลังนี้นะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เป็นการก่อสร้างศิลปะแบบบาร็อกผสมด้วยหัวเสาโรมาเนสครับคุณผู้ชม
Eis aqui este sambinha feito numa nota só. Outras notas vão.